โอ้ย บักใหญ่ครับพี่น้อง โอ้ จะขายให้ได้บ้านเดียวกัน โอ้ มาแล้วครับแต้มแรก เฮ้ย โอ้ งามหนึ่งครับ ตาย นี่ครับ นี่ ตัวหนึ่งอยู่ ใส่ดันบ่วะ โอ้ แจ๋ว อยู่ในห้องมันคือกลัวพี่น้อง สองตัวบักงามครับ พุ้นนะ โอ้ ดิ้นอยู่ โอ้ บักใหญ่อีกแล้วครับ นี่ หนักครับ หนัก จักตัว สามตัวพี่น้อง ตามกล้อง หลังสุดท้ายครับ คันบ่ถืกให้เตะ หลังนี่ มั่นใจเลยมันต้องมีแหละจักตัวหนึ่ง ลุ้นครับ ลุ้น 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 สวัสดีตอนแลงๆ ครับพี่น้อง มา ซ้ำอีกครับ จักรอบหนึ่ง 18 หลังครับมื้อนี้ มื้อนี้มาไกลเติบครับ ไปกลับกับหลายกิโลอยู่ หมายฝายครับ คลองฝาย นี่ครับ มันฝาย นี่เกิดคลองฝายครับพี่น้อง บ่เล็งหก บ่ต้องสืบปุ่น แต่บ่ได้ใส่นี่ครับ น้ำมันลึก แล้วก็มันสั่นพร้อม สิใส่นี่ครับ น้ำฮ่องนี่ ที่ฮ่องนี่ครับ เจ้าของนาไปแล้ว นี่ นี่ครับฮ่องนี่ แต่เก่าผมมาหาใส่เบ็ดนี่ มันเป็นฮ่องขึ้นไปพู้นยาวไปพู้นครับ ที่มากับพรานผลล่ะครับ พรานผล พรานแอด พรานไก่น่ะ มาขุดอยู่ทางพู้น แต่ว่ามื้อนี้เฮาใส่ตะพีไปครับ นี่สานี่เจ้าของนาบอกว่าลองเบิ่งว่าคันใส่ถืกแล้วว่า เพราะว่าพ่อใหญ่แก๊กใส่แล้วเทื่อหนึ่งครับ ได้หลังละสองตัวสามตัวอยู่ เดี๋ยวเจอพรานอ่างมันสิยังบ่ปลาไหล นี่ครับ ใส่แถวนี้ล่ะจักหลังหนึ่ง แต่เก่าเป็นป่าบอนได้ครับนี่ มันตายแล้งว่าหั่น น้ำไหมครับนี่ 18 หลังครับมื้อนี้ แล้วก็เหยื่อเฮาเป็นบักหอยครับ หอยล้วนๆ หอยอย่างเดียว ส่วนมากสิเป็นเหยื่อเก่ามื้อเช้าครับ คลิปมื้อเช้าไผบ่ทันเบิ่งก็ไปเบิ่งได้ครับพี่น้อง อุ้ย ว่าลืมเอาใส่มา เอา ตุ้มก็เป็นแบบนี้เด้อพี่น้อง นี่ เฮ้ เริ่มสั่น เริ่มสั่น บ่ทันถอนบ่ กับ เอา งาแบบนี้ครับ ตุ้ม 16 เซนครับ สูง 45 หลังละ 110 บาท รวมส่ง ถืกบ่ถืกค่อยว่ากัน เบอร์โทรอยู่เทิงคลิปครับ โทรมาได้ หรือแอดไลน์เบอร์นั่นเลยครับ แมงวันเขียวปวดหัวแล้ว ไปใส่ครับผม มื้อนี้มาตะเวนจักหน่อย เพราะว่าใส่ตุ้มได้แล้ว สิไปหาต่อนกตูมนำพี่น้อง อย่าปาก คนจะได้ยิน นี่ครับ คลื่นผม คลื่นแขนนะพี่น้อง คลื่นแฝน ผมบ่ใส่คลื่นหลัก มันปลดยาก อันนี้ถืกนกนี่สบายครับ หลักใส่สี่หลัก บ่วงผม 52 บ่วงครับ เฮ็ดเอาเองเด้อ บ่วงแขนหมุนได้ครับ นี่ บ่ได้เฮ็ดขายเด้อครับ เฮ็ดยาก รับรองผ่านบ่ได้เกินรอบสองรอบครับ ติด ไป หลังแรกบ่งนี้เลยครับ คาดว่าปลาไหลมันขึ้นมานี่แหละพี่น้อง เพราะว่ามันเป็นท่อครับ ท่อลงไปคลองยัง ลึกตั้งเรื่องน้ำก็ได้ ตุ่ม เอา พอใส่ได้อยู่ครับ เครื่องบูท โอ้ เอาคนดังเด่น ผู้ติดตามบึนๆ เลยว่ะ โอ้ย ลืมบักจกพี่น้อง ลืมคักลืมแหน่ โอ้ย จะได้ครับ เฮ้ย ดอกแถวนี้มันแก่น พื้นเรียบ หันไปใส่อะไรครับ ผมนี่ลงทางใดหันไปทางนั้นงา ไม่ค่อยแต่งง่าย นี่ถือว่าตื้นอยู่ได้ใส่นี่ ปล่อยบ่ได้ครับ นี่มีกะปูมาสองตัวครับ ใส่ลงไปหน่อยหนึ่งนี่กะปู บักหอยก็จับฉลาก จักหน่วยสดหน่วยเก่าหน่วยใหม่เด้อ ซ้ำกัน นี่ใส่หลายอย่างน้อยครับ หลายใส่หลาย ใส่น้ำตัวนี้อย่างน้อยจอก ใส่ดันมัน เอ๊ะ มันใส่ดันนี่เสียดโจร ปลาไหลบ่วะ เอา บังไอจังหน่อย แถวนี้มันไกลครับ เรียบร้อยครับ หลังเดียว จึ๊บ โอ้ เหม็น เห็นปะ เออ เห็นอยู่เนาะ โอ้ย เป็นตาขี้งวยเห็นดีแท้ ใส่เบิ่งหลังเดียวครับมื้อนี้ ฟ้าวๆ จักหน่อย เดี๋ยวจะไปจัดสานี่จักสองหลัง คันได้จะเอาไปให้เจ้าของนาเพิ่นเด้อครับนี่ หลังสองสานี่ มัก คนบ่ขี้ถี่นี่มักตัว โอ้ แถวนี้ ถ้าใส่เบ็ดดีเด้อพี่น้อง ปลาหลาย คลิปเฮาใส่เบ็ด เฮาใส่คลิปก่อนอยู่พุ้นครับ คลองเดียวกันแหละ ลงไปพุ้นอีกสองท่อนครับ แถวนี้เป็นตามาอยู่ใส่เบ็ดนี่ แต่ว่าฮวกบ่มาขายครับพี่น้อง ใกล้เดือนหนึ่งแล้วบ่ทันมีรถฮวกมาอยู่ โลละ 100 ครับ แต่ว่าบ่ค่อยมาขาย ถืกคัก ไปเจอกันเร็วๆ ครับ มื้อเช้าทีเดียวเลย ฟ้าวครับ ให้น้ำปูกัน นี่ บ่ต้องสืบว่ามันหยัง ติดตามครับตอนเช้าทีเดียว ใส่แล้วไปหาต่อนกครับ พอได้ไปลาบ สวัสดีตอนเช้าครับพี่น้อง ไป ยามของเฮากับบัดนี้ 18 หลังครับ อันนี้เดี๋ยวอยู่สาหน่อยนี่ ยามหลังแรกก่อน หลังใส่เบิ่งอยู่พุ้นครับ ฟากคลองพุ้น หม่องนี้สาในตำนานครับ ผู้ใดกลับมาก็สานี่แหละ โดยเฉพาะเฒ่าจ้อยตาแดงมันย่างอยู่พุ้น ย่างงอกๆ อยู่ ใส่เทื่อที่ 100 แล้วมั้ง ไป เดี๋ยวเฮาไปลุ้นเบิ่ง มันสิยังให้เฮาวะ สาน้อยๆ ต้องลองครับพี่น้อง นี่ละ อู้คู่อยู่นะ ถ่ายไปละ สระในตำนาน ยังพอโตวะ น้ำไหมครับ โอ้ น้ำไหม มาแล้ว เบิดคักเบิดเนี่ย บ่มีหยังจักตัว อ๋อ จ้อยแล้วว่าเราใส่ห้าเทื่อแล้วว่าซั่น แต่พอบ่มีจักตัว บ่คือหรอก ถือก็ดีไปวะ เปล่าอีกแล้วครับ บ่มีหยังเขาเลย ไปลุ้นอยู่ห้องดีกว่า หลังนี้ก็คาดว่าสิเปล่าอีก คนใจรู้โพด บ่มีครับ โอ้ เสียถิ่มสามหลังครับ เอาหลังมาใส่เบิ่งครับพี่น้อง ไม่ ปลาลูกคอกหมู่บักใหญ่เลย แต่เงียบๆ อยู่ ย้ำจะเสียกล้องนะ ปลาลูกคอกมัน ใบตองปกไว้ ใบตองมันออกหมดวะ มันก็ยามบ่ เฮ้ย บ่ถือวะ ตาย ว้าว หลายแท้ เนาะ มึงในสางนี่เบิ่ง ยังบ่ ใส่หล่อนครับ หล่อนแน่พูด ใส่หลายคนครับ ตัวตุ่มไปนำผมนี่แหละ ก็เป็นตะไคร้ให้ได้บ้านเดียวกัน โอ้ มาแล้วครับ แต้มแรก เฮ้ย โอ้ งามหนึ่งครับ ตาย นี่ครับ ใหญ่อยู่ ปลาไหลน้ำขุ่นครับ ขาวดอนเลย หลังหนึ่งพุ่นครับ แหล่ๆ พุ่น มา ดีดี ปาด ขี้หนู หนูใหญ่ตัวนี้ไหม ฟ้าวครับหลังนี่ หลังนี้ หลังนี้ขึ้นมาบ่คือครับ เอาตัวหนึ่งอยู่ เทียบบักหอยกับเทียบไปทั้งฝั่งเลยพี่น้อง ตัวหนึ่งครับพี่น้อง เอา นี่ก็บวกเดียวกันครับ กับหลังมาใส่เบิ้งละ เด็กไว้โล่งๆ เป็นแปนไปเลย แปนมันปลาไหลบ่อยู่อะแถวนี้ ใส่วัดใจเบิ้งสิดอก อี ตัวหนึ่งอยู่ เอ้า กินหญ้าแล้วบัดนี้ <laughs> ลงอักขระให้อย่างดี แม่มมึงนี่แม่ม แม่ม แต่งหน้ามาอย่างดี ไปขึ้นไป บูน้ำก่อนพี่น้อง เอาไปเทไปในถังนี่เด้อครับนี่ มาสามหลอดเฮา จักหลังแล้ว แปดหลังแล้ว โอ้ ขี้ร้ายแต่ว่า ไปทางพุ่นสิคือกว่าอยู่ดอกครับ หลังนี้ครับ หลังนี้ก็ขี้เก่าเขาครับ มีแต่ไม้สักอยู่ซุหม่องโลด ฮอยใส่ตุ้ม มิดจัด โอ้ อยู่ในสระนี่บ่เหลืออีหลีครับปลาไหล เบิดคักเบิดแน่ บ่มีลุ้นเลยแหละนำสระ อยู่ในห้องครับ อยู่ในห้องคือกว่าในสระอยู่ บ่ดันเลยวะ ตัวหนึ่งครับ หนึ่งตัว หนึ่งตัว หลังละตัวแค่ก็ฟ้าวอยู่เด้ นี่ครับ อย่างน้อนี่เนาะ เขาเจ้าเลี้ยงอีหยังแน่นี่ เขาจั่งใดคือเอาไว้คักแท้ เบิดเขาถังสีหนึ่งตัวเนี่ย เอาใส่ไว้นี่ครับ มาหวานคือบ่เห็นวะ เป็นได เดี๋ยวตั้งกัน ชึบ เอาละครับ ตุ้มเฮา อยู่ในห้องเดียวกันนี่แหละครับ ใส่ดันบ่วะ โอ้ แจ๋ว อยู่ในห้องมันคือกว่าพี่น้อง สองตัวบักงามครับ พุ้นนะ เอ๊ะ ได้การครับ เอา นี่ก็อยู่ในสระครับพี่น้อง มีบ่ในสระเฮา สระนี่เคยได้เป็นโลเด้ปีกายนี่ เดี๋ยวปีนี้นี่ ยังให้มันจักตัววะ โอ้ย บักใหญ่ครับพี่น้อง โอ้ อลังการงานสร้าง ต้องรุ่นนี้แหม ขดจางงางเลย ไปเลยพี่น้อง นำห้องไปพุ้นละ หลังสุดท้ายนี่หม่องเฮาขุดกับพรานผล พรานไก่ครับ พรานแอด หม่องหั้นฮูหลายครับ เบิ่งมันสิยังบ่ แต่ว่าบ่มีฮอยคนใส่เด้ หรือจั่งใดก็บ่รู้ครับ ต้องติดตามครับ จักตัวแล้วพี่น้อง ใกล้ได้โลหนึ่งแล้วล่ะครับ ได้ตัวนี้ลงไป ใหญ่กว่าหมู่เลย 12 หลังแล้ว อ่ะ หลังนี้ก็สระน้ำใหม่ครับ ใส่บักลึกเลยแหละ นี่ ใส่เหลือเท่านี้ปลาไหลบ่ตายแล้วพี่น้อง นี่ สองข้อมือครับ นี่ แต่ว่ามันจะถืกบ่ซั่นละ ปัญหามัน เว้ย จะไม่มีเต่า โอ้ย สานี่ เป็นตามีปลาไหลก็บ่มีเว้ย อยู่ในสาง ไว้วางใจบ่ได้เลยในสระ เจอฮ่องหน่อยๆ จังซี่ ยังค่อยสิหมาน เดี๋ยวเบิ่งบ่เป็นตามีดอกปลาไหล คันคนบ่เคยมาหาฮูน มาตำกล้องเด้อ หนักครับ หนัก จักตัว สามตัวพี่น้อง ตำกล้อง ตำกล้อง อุ้ย ต้องถืกจังซี่แหม แต่มันบ่ตัวใหญ่แต่ละปลาไหลฮ่อง อยู่ฮ่องฝั่งนี้อีกหลังหนึ่งครับ เบิ่งฮ่องทางนี้ครับ ง่าไม้คือออกเบิดปะ โอ้ย เปล่าครับ ไม่มีอะไรสักตัว เนาะ พุ้นหลังหนึ่งครับ หลังนี้ปีกายนี่ เคยได้โลขีดหนึ่งเลยเด้อครับ หลังเดียว พี่น้องว่าฮอยปลาบืนบ่ ฮอยปลาบืนออกบืนเข้าแปนเบิด ตอนนี้เป็นสระครับ สระสูบแล้วล่ะ แต่ว่าปลามันออกมาแต่สระอื่น ตะกี้ผมใส่ไว้หั่นครับ กอหญ้านั่น ตะกี้มันหกเด้ ปีนี้มันจะเหลือให้เฮาบ่ ใส่บ่ดัน คือเก่า เอาดิ้นอยู่ โอ้ บักใหญ่อีกแล้วครับ นี่ ได้แม่กับลูกก่อน โอ้ อันนั้นงูปลาครับ บ่แม่นปลาไหล นี่ ใส่บักหอยยังเสียกะโหลกเข้าไปอีก งูปลาก็ได้ โอ้ ไป พุ้นครับ หลังทางหน้า สิว่ามาขุดกับเพิ่น กกยูคาครับ โอ้ เอาใบไม้ปกไว้ ออกเบิดเลยพี่น้อง ปลาไหลมันหยังบุ นี่แหละครับ พรานไก่แทงได้บักหลายตัวเลยนี่ บวกน้อยๆ นะครับ เดี๋ยวพรานผลขุดขึ้นมานี่ นี่ เบิ่งฮอยครับ พรานผลนี่จำได้เนาะ ขุดขึ้นมานี่เลยครับ ซ้ำขุดแง่ เดี๋ยวพยายามฟังพี่ก่อน หลายครับ หม่องใส่จากนี่ไปอีกบัก 2 กิโลก็บ่เบิดครับ ล่องข้างทางสิ ปลาไหลก็พอมีอยู่ เดี๋ยวบัดรุ่นสิมาทางพี้ดอก ใส่ทางพุ้น ฟ้าวมาหลายโพด โอ้ ทางนั้นส่วนมากคนใส่ดูกว่าทางนี้ครับ ทางนี้มันมาไกล คนบ่ค่อยมา ลุง มิดซีดี โอ้ย ต้มลาวดอก อ่ะ หลังสุดท้ายครับบัดนี้ หลังสุดท้ายครับ คันบ่ถืกให้เตะ หลังนี่ มั่นใจเลยมันต้องมีแหละจักตัวหนึ่ง ลุ้นครับ ลุ้น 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 นั่น อีหลี ตัวหนึ่งอีหลีครับ เหยียบมันถืกเตะตัวเนี่ย เออ รอดแล้วพี่น้อง <laughs> ไป ตัวน้อยๆ ครับ <coughs> ครบแล้วครับผม สงครามโลกเฮาเสร็จสิ้น เดี๋ยวเทปปลาไหลตัวนี้ก่อน หลายดอกว่า แต่ว่าขี้โก้เขาก็ได้ หอยก็มาเทไว้เทิงโคกครับ จะไปเทไว้ในน้ำ มันสิเหยียบ อัน รถพ่วงผมยางฮั่วเด้อครับ ล้อหลังยางแตก ก็อยู่ไปฮอดบ้าน ฮั่วพอดี ผมจะคว่ำอยู่ ลงมา หมูป่าเนี่ยเฝ้า เออ ไป แม่มจัดการแม่ม จัดการที่ล่ะ บ่ขี้ร้ายดอกพี่น้อง ว่าขี้โก้เขาก็ได้ โลกว่าคือเก่าแหละ นี่ครับ ประมาณโลเกือบโลน้อยๆ แหละ โลครึ่งคงบ่ถึงหรอกมั้ง ไป เดี๋ยวเก็บของครับ เดี๋ยวเอาไปชั่งให้เบิ่งอยู่บ้าน กับปลาไหลรวมเฮา เฮาจะได้หลายปานใด เดี๋ยวผมสิบ่ได้ดักอีกหลายมื้ออยู่พี่น้อง เพราะว่าสิเร่งเฮ็ดตุ้มให้เพิ่นครับ งานตุ้มมันงานหลายแล้วครับเดี๋ยวนี้ เฮ็ดบ่ทันแล้วครับ เอาเบิ่งปลาไหลเฮาครับ อันนี้หมู่ใส่มื้อวานครับ คลิปมื้อวานเนาะ ใส่อยู่หนองติดใกล้บ้านครับ อันนี้เฮาได้มื้อเช้าครับพี่น้อง แต่ว่าสูสีกันล่ะไป แต่ตัวนี้นี่สิตัวใหญ่กว่าอยู่ เดี๋ยวมาชั่งเบิ่ง อันเฮาได้มื้อเช้าครับ ถัง 9 ขีด ดูลงมานี่ 9 ขีดได้ประมาณโล โลนี่เนาะ ประมาณนี้ ประมาณโลครึ่งครับ โลครึ่งโล 6 นี่แหละ อันนี้ชั่งเบิ่ง แต่ว่าถังจักขีดบ่รู้ เอา เดี๋ยวเทรวมกันเลยครับ สวด น้อยๆ เนี่ยๆ บ่ทันเอาไปปล่อย บ่ทันเรียกออกอยู่ ได้ 3 โลอยู่พี่น้อง หักออกมานี่เนาะ เอา เดี๋ยวสิมีเขาเจ้าสิมาเอากับผม ช่องไทบ้าน อบต. ครับ เพิ่นมาเอาตุ้มนำผมนำ ฝากไปติดตามเพิ่นไว้ครับพี่น้อง ช่องเพิ่นกำลังเฮ็ดช่องใหม่ครับ ก็ไปกดติดตามกดแชร์เพิ่นได้ครับ ช่องไทบ้าน อบต. เนาะ ถึงเฟซบุ๊กก็มีครับ เพจเฟซบุ๊ก บ่าวแบงค์ไทบ้าน อบต. ครับ เพิ่นว่ามาวันเสาร์แล้วพี่น้อง มื้อนี้วันหยัง วันศุกร์ วันพฤหัสดอก มื้อนี้ก็ได้ หาไว้ให้เพิ่นครับ เพิ่นจะเอาไปสู่พี่น้องเพิ่นกิน เพิ่นก็ใส่ได้คือกันล่ะว่า ไปเบิ่งคลิปเพิ่นได้ครับ ตุ้มผมนี่แหละ หกหลังละมั้งเพิ่นใส่อยู่น่ะ เพิ่นมาเอาอีกครับ มันหน่อยโพด เอา คลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับผม สนใจตุ้มก็ตามเบอร์อยู่เทิงคลิปล่ะครับ หลังละ 110 บาทครับ ฮอดมื้ออื่นมื้อฮื้อนี่สิขึ้นครับ ราคาเก่า ช่วงนี้ลดอยู่ ขึ้นเป็นหลัง 115 ครับ รวมค่าส่ง แล้วก็มีแต่โอนนะครับของผม ตุ้ม 16 เซนครับ สูง 45 ผู้ใดมักของถืกกว่านี้ ไปสั่งในแอปครับ 10 หลัง 300 กว่า เดี๋ยวก็รู้ว่าของถืกมันเป็นได นี่ครับผม ปลาไหลงามๆ ครับ คลิปนี้ขอลาไปแล้วครับ สวัสดีครับผม